กรี๊ดพ่อน็อตโชว์ยิ้มธุรกิจกระชากใจวาสนาแม่ชมพู่เองจ้า เป็นถึงสามีชมพู่อารยาซุปตาตัวแม่ของวงการและยังเป็นคุณพ่อลูกสามแล้ว แน่นอนว่านักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็ให้ความสำคัญในการดูแลตัวเองเป็นอันดับต้นๆเช่นกัน ล่าสุดป๊าป๊าน็อตก็ได้โพสต์ภาพอวดลุคหล่อกระชากใจเช็คอินฟิตเนสพร้อมแคปชั่นว่า ยิ้มธุรกิจ ท่ามกลาง feedback ตอบรับชื่นชมสนั่นว่าโอเคเจ๊เกลได้มาจากป๊าป๊านี่เอง เกล ชัดๆ รู้แล้วเจ๊เกลเหมือนใคร นานๆพ่อลงรูป แต่ impact มากกบ เท่มาก คุณพ่อลูกสาม เกินไปนะคะพี่พายุ แฝดเจ๊เกลค่ะพ่อ ทำไมนับวันพ่อถึงหน้าเด็กขนาดนี้ นี่พี่พายุหรือเปล่าวอคะ กล้ามคุณพ่อนั้นนน